ค่อยๆเจียไปทีละนิด กรีดให้มันเป็นรอยเอาไว้ให้เรารู้ว่าเราจะเจียถึงประมาณตรงนี้นะครับแม่ทำทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะได้
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
มาแล้วครับ ทรัค CX7 ทรัคสปริงอีกรูปแบบหนึ่งครับ สั่งมาจากจีนครับ อันนี้มาเป็นชุดเลยครับ อันนี้ทรัคหน้า CX7 อันนี้ทรัคหลัง แหวนรองลูกปืนล้อหายไปคู่หนึ่งครับเนี่ย แพ็คมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น็อตยึดตัวทรัคเข้ากับแผ่นครับผม สั่งไปทั้งหมดสามชุดครับ ยางรองทรัคหน้าหลังสามชุด น็อตเป็นน็อตหัว เอ็ม ห้า นะ ใช้หกเหลี่ยมขันครับ น็อตหัวหกเหลี่ยม เว้าเกลียวมาประมาณเซนหนึ่ง เกลียวมาเริ่มที่ด้านล่าง ความยาวประมาณสามเซนครับ น็อตตัวนี้ ยางรองทรัค สามมิลครับ มันจะรองระหว่างตัวทรัคกับตัวบอร์ดครับ มันจะกั้นเอาไว้เพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างตัวล้อกับบอร์ด ไม่ให้ล้อมันกัดบอร์ด แล้วก็เป็นการลดแรงสั่นสะเทือนไปในตัวละมั้งครับ เพราะมันเป็นยางนิ่มๆ ตัวนี้ก็ใส่กับทรัคหลังครับ รองไว้อย่างนี้ ทรัคหลังมันก็เหมือนเหมือนกันในหลายๆรุ่นนะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับเป็นลักษณะเป็นบูชชิ่งยางเหมือนกันหมด ความกว้างของฐานแกนล้ออยู่ที่ สิบห้าจุดสาม เซนติเมตรครับ หรือประมาณหกนิ้วครับ ฐานล้อ ทรัคหลังก็เท่ากันครับ เดี๋ยวเรามาลองรื้อทรัคกันดูดีกว่าครับว่ากลไกข้างในมันจะประมาณไหน ลูกปืนมันมีกี่ตัว หกเหลี่ยมขันออก มันหลวมๆอยู่แล้วนะ ก็เลยออกง่ายหน่อย อืม ตัวนี้มันจะมีเบ้าของมันอยู่แล้วครับ มันก็จะไม่หมุนตามครับ ก็ค่อยๆดึงออก แหวนรองลูกปืนหนึ่งตัว มันเป็นลูกปืนคล้ายๆลูกปืนล้อครับ แต่ว่าขนาดใหญ่กว่าครับเนี่ย เขียนว่ารหัสหกร้อย ไอ อาร์ เอส อันนี้ก็ชุดล่างครับ ก็จะมีบูทรองหนึ่งตัว แล้วก็มีลูกปืนขนาดไซส์เดียวกันครับ ตัวล่างอีกตัวหนึ่ง แล้วก็แหวนรอง นี่ครับ แบบนี้ ตอนนี้ก็เอาไว้ขันให้มันให้สปริงมันตึงครับ มันจะได้แบบหน้าไม่ไวเกินไป ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ทรัครุ่น CX7 แบบนี้ สิ่งแรกที่เขาทำกันคือจะมาตัดไอ้ตัวเดือยตัวนี้ออก เดี๋ยวเราจะมาตัดไอ้ตัวนี้ออก เพื่อให้วงเลี้ยวของทรัคตัวนี้มันมากขึ้นครับ ความยาวสปริง เผื่อใครอยากแต่งครับ เอาสปริงไปเทียบซื้อตัวที่มันแข็งกว่ามาใส่นะครับ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร รูสปริงก็ รูแปดมิล คร่าวๆก็โดยประมาณนะครับแม่ การเจียเดือยตัวนี้ออกทำให้วงเลี้ยวเพิ่มขึ้นแล้วเล่นได้ดีขึ้นใช้นี่ หินเจีย ต้องหาอะไรยึดให้มั่นคงนะครับผมอาจจะถือเจียอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับผมถ้าไม่มีปากกาหนีบชิ้นงานก็จะทำงานลำบากครับ ค่อยๆเจียไปทีละนิด จริงๆไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้แต่พอดีตอนแรกไม่ได้เล็งครับก็เลยเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่มีผลแล้วครับแค่นี้นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับขอบตรงนี้ครับเจียออก ตรงนี้ครับเฉือนมันออกหน่อยนึง นี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เจีย เจียขอบนะสองฝั่งนี้ออกไป แค่นี้ก็พ้นแล้วครับ เอากระดาษทรายขัดๆหน่อยถ้าใครอยากให้งานมันเรียบร้อยนะแต่สำหรับผมแค่นี้ก็พอแล้วมันอยู่ข้างในไม่มีคนเห็นอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่สีโดนอยู่แล้วครับตัวนี้ ชิ้นส่วนต่อไปที่ต้องทำการเจียนะครับก็คือตัวนี้ครับน็อตยึดสปริงมันจะยึดสปริงอยู่ตรงร่องนี้ครับ แต่ทีนี้ไอตัวสปริงมันเป็นร่องขึ้นวงกลมใช่ไหมไอเนี่ยเวลามันล็อกสปริงมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับมันจะไม่เข้าไปในร่องแล้วทีนี้พอเล่นไปนานๆเนี่ยครับมันจะกัดขอบตรงนี้เป็นร่องลงไปครับแล้วมันก็จะขยับไปขยับมาให้ตัวได้ครับ เราต้องเจียออกเจียขอบให้มันมนๆตามให้มันเข้าไปอยู่ในร่องพอดีครับมันจะได้ล็อกสปริงอยู่โดยการใช้ ตัวนี้ครับตัวที่อยู่ตรงเนี้ย ตัวนี้มันจะพอดีร่องเห็นไหมครับตัวนี้จะพอดีร่องเลย ตรงนี้มันจะโค้งมนตามร่องพอดีเราต้องเอาตัวนี้ครับมาทาบนี่ครับวิธีทำก็ทาบอย่างนี้อะไรก็ได้ครับคมๆทำให้มันเป็นสัญลักษณ์ว่าโค้งที่เราจะเจียออกมันอยู่ประมาณไหน อย่างนี้ครับ เราก็จะเห็นคร่าวๆครับว่า เราต้องเจียถึงตรงไหนประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ ขี้เกียจวิ่งออกไปซื้อปากกาเมจิกนะครับแม่กรีดให้มันเป็นรอยเอาไว้ให้เรารู้ว่าเราจะเจียถึงประมาณตรงนี้นะครับแม่ทำทั้งสองฝั่งนะครับมันจะได้เวลาเราเจียเราจะได้สามารถพลิกดูเนื้องานได้ เนี่ยกลับออกมาทำอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเจียประมาณไหน แล้วเราก็ใช้คีมจับงานครับเจียทีละฝั่งเจียลบคมให้มันโค้งตามที่เราขีดครับประมาณนี้ครับ ทำไปทีละข้างค่อยๆทำ อันนี้คือหลังจากเจียเสร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอดีล็อกครับเนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้ครับ มันจะพอดีกับร่องนี้ ก่อนประกอบแล้วก็ทาจระบีซะหน่อยครับ เพื่อลดการเสียดสีครับ ก็แล้วแต่ครับใครอยากจะทาก็ทาใครไม่อยากทาก็ไม่เป็นไรครับแต่สำหรับผมแล้วมันต้องทานิดนึงครับ
มันเยี่ยมมาก
ไม่ต้องทาหนามากนะครับเราก็ทาบางๆเอาให้มันเป็นฟิล์มเคลือบก็พอครับ ประกอบเลยครับ อย่างนี้ ก็อย่างนี้ ดันเข้าไป แล้วก็ใส่ น็อตที่เราเจียครับ เห็นไหมครับมันจะเข้าไปในร่องพอดีเลย หลังจากประกอบเสร็จมันก็จะไม่มีชิ้นส่วนที่มาขวางทางในการเลี้ยวแล้วครับ ตัวล็อกองศาการเลี้ยวโดนเจียออกไปหมดแล้วคราวนี้วงเลี้ยวเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ทำให้เราเล่นได้สนุกขึ้นครับคร่าวๆก็โดยประมาณนะครับแม่